หนึ่ง
เฮ้ยอย่าไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ น้อง Marwin จะพาน้องทอนน่ามาออกกำลังกายนะครับ ดูนะครับทั้งหมาทั้งคน <laughs> นะครับ วิ่งออกกำลังกายกัน นะครับ เดี๋ยว ตรงจะให้ตากล้องทำยังไงเนี่ย ถ่ายไม่เห็นหมาเห็นแต่ตากล้อง อ่ะพาน้องเดินไปข้างหน้าครับพาน้องเดินข้างหน้าเลยครับ
ตากล้องต้องเดินข้างหน้าไปก่อนดิ
อ่ะ ตากล้องวิ่งแล้วครับ
ทอร์นาโดไม่มีแรง
เอาทอนน่ามา ทอนน่ามาลูก เดินมา เดินมาครับ ทอนน่า ทอนน่าเดินมา ทอนน่า ทอนน่า น้อง Marwin กำลังพาน้องทอนน่ามาออกกำลังกายครับ มันขัดขาน้องหรือเปล่าเอาน้องมาดิ น้องครับ จุ๊ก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 อ่ะ Marwin จะบอกมันว่ายังไง จะชวนน้องออกกำลังกายยังไง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ตกลงพี่ Marwin จะวิ่งหนีน้องอ่ะ
มาตากล้องมาช่วยมาหน่อยดิ
เอา ว่ายังไง
ตากล้องมันไม่ได้ตากล้องให้ไป
เอาตากล้องก็ต้องรอตากล้องก็ต้องออกกำลังกายวิ่ง
เอาตากล้องก็ออกกำลังกายไปแล้วควรจะออกกำลังกายซ้ำนี่
อ่ะน้องทอนน่าครับ น้องทอนน่าเดินไหม จุกรู
จุกรูจุกรู
น้องบอกว่าไม่เดิน
จุ่ม จุ่มจิ้มจุ่ม
อันนี้คือคน เจ้าของน้อง ทอนน่านะครับน้อง Marwin อ้าว มาแล้วครับ
เอาท้องมัน
น้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
มาได้แค่นี้เหรอ
น้องบอกว่า
มาได้แค่นี้
ไม่แล้วลองโอ้โหน้องบอกว่าไม่วิ่งแล้วเหนื่อย ไม่วิ่งแล้วเหนื่อยบอกว่าจะน้องบอกว่า <laughs> น้องบอกว่าหลอกให้ตายใจ หลอกให้ตายใจนะครับ
เราจะวิ่งแล้วทุกคน ได้แค่นี้เหรอ
น้องจะวิ่งไหมครับ น้องบอกงอนละ น้องงอนละ
ได้แค่นี้
น้องงอนละ ชวนน้องวิ่งดิ บอกน้องดีๆ
ถอนหน้า
น้องบอกไม่วิ่งละ นี่คือบริเวณ ถนนนะครับที่เราพาน้องทอนน่ามาวิ่งออกกำลังกายน้องบอกวิ่งไปข้างหน้าดีกว่า น้องจะไปข้างหน้าจะไปทางไหน
อย่ากิน
น้อง
อย่ากิน
แค่สำรวจเฉยๆลูก ไปพาน้องเดินย้อนไปไหม แล้วแต่น้องจะไปลองปล่อยให้น้องเดินตามอิสระสิลูก
ถ้ามันตกขึ้นมาล่ะ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องไปแล้ว เห็นไหมน้องไม่ต้องวิ่งก็ได้น้องเดิน
ดูท่าเดินครับเซ็กซี่มากเลย
เดินเซ็กซี่เดินยังไงเดินเซ็กซี่
เดินสายตูด
เดินใส่ตูด ใส่ตูดซ้ายใส่ตูดขวาเหรอ
ใช่ เฮ้ย
<laughs> มันไม่ทำอะไรไม่แค่หันมาคุยกับน้อง
มัน กำลังจะวิ่งมากันแล้ว
Marwin เฉยๆน้องทอนน่ามาคุยกับน้อง
บอม
Marwin ไปน้องพาเดินละ
เหมือนว่า
พาน้องเดินหรือให้น้องพาเดินไปตามใจน้องไป
เฮ้ยเฮ้ย
ตามใจ ให้น้องสำรวจดู ให้น้องสำรวจดูครับ
อย่ากิน
น้องไม่กินหรอก
อย่ากินมดเด้อ
น้องแค่อยากสำรวจพื้นที่เฉยๆลูก
อย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะคะผมมีช่องใหม่แล้วนะ
มีช่องสำรองใช่ไหม
ชื่อ Marwin เหมือนเดิมนะครับเป็นหน้าปกทอนน่ากำลังเล่นกับเลโก้อยู่นะครับ
เหรอ
และมีผู้ติดตาม2คนฝากไปติดตามด้วยนะครับใครเป็น FC ทอนน่าน้องทอนน่าคนนี้ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับมานี่ออกมาออกมาดิ คุณครับมันจะไปกินหญ้านะครับหมาพันธุ์นี้มันกินหญ้าไม่ได้นะ
หมามันไม่กินหญ้าลูกมันแค่อยากสำรวจเฉยๆ
เฮ้ย
หมาแค่ดูอ้วนปุ๊กเลย
เฮ้ย ว้าวโนทามโมนะครับ <laughs> โนทามโม น่ารักจังครับขอบคุณมากนะครับที่ขอบ
No time No time คือใครครับ No time คือ พี่แม็กไหม No time ว้าวขอบคุณครับ สำหรับไลฟ์นี้ Marwin พาน้องทอนน่ามาออกกำลังกายนะครับ
ใช่เรายังไม่
ให้น้องสำรวจนิดนึง
อันนี้ไม่ได้จะจบคลิปเลยครับ
น้องก็สำรวจนิดนึงนะครับตอนนี้คือสำรวจป่าหญ้าอยู่นะครับ พาน้องเข้ามาหาประสบการณ์
คุณครับโปรดสมัครติดตามด้วยนะครับ ผมจะดีใจมากถ้ามีคนสมัครติดตามนะครับขอร้องเถอะครับ สมัครติดตามเถอะครับ
อ้อนผู้ชมใช่ไหม
ผม
ให้ผู้ชมติดตามช่อง เป็นไง น้องบอกเซ็งแล้ว
น้องเซงนะครับ
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไล่เหมือนวัวเหมือนควายเลยมันหมา
เฮ้ย เฮ้ย
บ
เฮ้ย
อกน้องเดิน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  น้องทำอะไร โอ้เกาไข่โอ้ยไม่ใช่เกา ขา เกาคอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ววิ่ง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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ช่วยด้วยมาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ต้องวิ่งเร็วขนาดนั้นลูก เหนื่อย
พ่อวิ่งต่อ
ไม่ไหวแล้วลูก ตอนหน้าเหนื่อยไหม ตอนหน้าเหนื่อยก็พักลูก
หน้าวิ่งแบบเซ็กซี่ เดี๋ยวเรามาหาหนูนะ
โอ้ แค่นี้ก็ถือเป็นการออกกำลังกายแล้วครับ
เพื่อความแข็งแกร่งของทอนน่าอย่าลืมไปกดติดตามช่องที่2ด้วยนะครับ
เพิ่ม วิ่งมา วิ่งมา โอ้โหวิ่งไม่ได้ถ่ายเลย โอ้
อย่าลืมไปกด subscribe ช่องนั้นด้วยนะครับย้ำอย่าลืมไปกด subscribe ช่องนั้น ย้ำอย่าลืมกดติดตามช่อง2นะครับ
ช่องสองช่องนี้ก็ฝากติดตามด้วย
เอาละครับไปอีกรอบนึงแล้วจะจบไลฟ์แล้วครับ
จะเอาอีกรอบนึงอ่ะงั้นพาน้องอยู่ตรงนี้นะพ่อจะไปข้างหน้านะ <laughs> โอ้ คนถ่ายก็เหนื่อย โอ้
กลับไปเลยนะครับ
กลับไป พาน้องเดินกลับไปลูก พาน้องเดินกลับไป เดี๋ยวใช้พ่อวิ่งไปข้างหน้า โอ้ย หัวหมุนเลย หัวหมุนเลย ทั้งคนถ่าย คนออกกำลังกายอะ มาบอกท่านผู้ชม ว่าเราจะยุติไลฟ์แล้ว พร้อมยัง <laughs> โอ้ หยอกกันสองคนเลย
พ่อลองถือดู ลองถือแล้วหนูวิ่งหนี
หนูแล้วไป ไปลูกทาหน้าไป
ทาหน้า
ทาหน้าไป ทาหน้าไป ไปลูกมัน
พ่อต้องเดินมาฝั่งหนู ทาหน้า
มันจะตามพ่อสิ
มันชอบกินเหงื่อ
มันชอบมัน ไปลูก ทาหน้าไปไปตามพี่ Marwin ไป ไม่ตามพี่ Marwin ไปตามแต่ป้าป๋าอ่ะถือ อ่ะไป พามา
แกกลับมาเลยครับ
<laughs> อ่ะจบไลฟ์ละ ขอบคุณท่านผู้ชม
ทำหนึ่งแป๊บนึง
อ่ะ
ขอให้ทุกคนกดสมัครติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ